สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงตามวันเกิดเช่นเคยค่ะ เริ่มจากคนวันจันทร์นะคะ 7 วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะ The Sun ค่ะ ใบที่3ค่ะ2ถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใน7วันข้างหน้าของคุณนั้น สิ่งที่จะเจอนะคะ คือการงานของคุณนั้นนะคะ จะเป็นการงานที่ช่วงนี้อาจจะมีงานที่เร่งด่วนนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆนะคะ ในเรื่องของงานได้อย่างดีและประสบความสำเร็จค่ะ แถมงานของคุณนั้นนะคะ ยังส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะทำให้ คุณเนี่ย มีการทำงานที่โดดเด่นนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยได้เห็นฝีมือของคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ได้มีโอกาสนะคะ ได้นำเสนอผลงานของคุณนะคะ แล้วก็มีโชคทางด้านการเงินด้วยนะคะ ซึ่งไพ่2ถ้วยของคุณนั้นจะบ่งบอกว่า ใน7วันข้างหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่ก็อาจจะได้เจอนะคะ แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่เนี่ยจะ ส่งผล หรือส่งโชคดีในเรื่องของการ งานกับการเงินให้กับคุณนะคะ ก็ขอให้คนวันจันทร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ทุกได้กันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ